Ultraman Fighting Evolution 3。
สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผม pengushi คนเดิมเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับพร้อมกับเกม Ultraman Fighting Evolution ลิ้นพันหมดนะ Fighting Evolution ภาค 3 นะครับผมปรบมือเย้ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็เดินทางที่จะมาถึง เกือบจะสิ้นสุดแล้วนะเนี่ยสำหรับ Ultraman Fighting Evolution ภาค 3 นะเนี่ย เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วนะครับผมก็เท่าที่ดูมาแล้วก็เหลือ กุดอนทวินเทล วาคิซิม อีวิลทิกา เอ็ดโรบอทอุลตร้าเซเว่นตุ๊กตา แล้วก็ ไดนาตัวปลอม แล้วก็อัสตานะครับผม นี่ก็ไม่กี่ตัวแล้วเนี่ย แล้วก็จะหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ช่างน่าเศร้าจริงๆ นี่เราก็โอ้โหมาไกลกันมากเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ตัวแรก ยันไปถึงเกือบจะสุดท้ายแล้วเนี่ย โอเคครับผมก็ part นี้นะครับผมจากที่ต่อจาก part ที่แล้วก็ที่เราเล่นเป็น Red King นะครับผม part นี้เราก็จะมาเล่นเป็น กุดอนนั่นเอง มา น้องแซ่ของเรา มาเริ่มกันเลย แล้วก็มาเลือกกันเถอะว่าเราจะเล่นเป็นตัวอะไรนะครั้งนี้จะไม่หลับตาเลือกแล้วดีกว่า เอาเลือกคู่ปรับที่ดูถ้าจะ สมน้ำสมเนื้อกับกุดอน ต้องเป็น อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ นี่ทวินเทล น้องแซ่ สู้กันในยามพระอาทิตย์ตกดินดีกว่า บรรยากาศอย่างนี้ ช่างเหมาะแก่การต่อสู้จริงๆ มากุดอน โอ้โห มาน้องนอน มาแซ่กับแซ่แซ่กับแซ่มาแซ่กับแซ่ นี่นะมาดิ มาดิโอ้ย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 ฟาดแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยดูมันควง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 มาดิ น้องหนอนน้องหนอนมา เฮ้ยลืมไปว่าน้องหนอนมันจับไม่ได้เราจับหนอนไม่ได้ เนี่ยเฮ้ยจับได้อยู่เออจับได้อยู่ เออลืมไป มันจับได้แต่ว่ามันทำให้ใช้ท่าไม่ตายไม่ได้สิ มาดิน้องหนอน มาดิมาดิ คือจึ๊บนี่แน่จับฟาดจับฟาดระหว่างกูดอนกับใครมันจะได้โอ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 ้ย โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ มาดินี่ควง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 โชว์ไปทีหนึ่งโอ้ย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 กิ้งกิ้งกิ้ง คิดว่าเป็นหนอนน้อยแล้วน่ารักเหรอฮะคิดว่ามันตะมุตะมิเหรอ นี่แน่ โอ้ยหนอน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 โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทวินเทลนี่ทำได้แค่นี้เหรอเนี่ยโอ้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 ยอย่าไปห้าวกับมันเลยดีกว่า ต้องเล่นระยะไกลกับมันมาดิ โอ้ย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 ฟาดแรงกันเนี่ยฟาดแรงกันเนี่ยคือจุ๊บ โอ้ยต้องนอนทับมันอะอยากนอนทับน้องหนอนเนี่ยนี่เนี่ย มาดิ เหือ ทับโอ้ยพอจะกระโดดไปทับนี่ไม่ได้นี่เนี่ย เล่นขัดขาเลยแต่น้องไม่มีขาแล้วก็ทำให้น้องน็อกไปอีกทีหนึ่ง น็อกไปเลย นี่แน่ ป้องกันเหรอโอ้ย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 เอาเรื่องนะน้องหนอนเนี่ย น้องหนอนนี่เอาเรื่องฮะเอาเรื่องจริงๆเลย Twin Tail มา โอ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่แน่ เอาดิกิ้งไปไกลๆเลย ปิดฉากเลยละกัน อี มานี่แน่นี่แน่ฟาดไม่ยั้งฟาดไม่ยั้ง โอ้โหระเบิดเป็นจุน โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลย โหสุดยอดเลยนะเนี่ยกูดอนเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโกงระดับหนึ่งนะเนี่ยในเกมเนี่ย ก็เป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลย ต้องเอาอีกคู่ปรับตัวหนึ่ง เอาแส้เหมือนกันเลยดีกว่า นี่ไงไทแรนถึงน้องตัวนี้จะไม่มีแส้ก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็สามารถโจมตีระยะไกลได้นะเนี่ย ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรนะเนี่ยเอา ที่นี่ละกัน ต้องสู้ในสถานที่ที่สวยงาม จะได้สบายตาและเหมาะแก่การต่อสู้มากที่สุด วันนี้น้องกูดอนมาโผล่ในอวกาศ พร้อมกับเจอกับสัตว์ประหลาด ร่างรวมสุดยอดสัตว์ประหลาดไทแรน มาเลยกูดอน เอ้ยโชว์พลังของแกให้มันได้เห็นหน่อยนี่เน่ว่าโอ้ยว่าแค่แส้นี่มันก็มีค่านะมันแรงมากเลยนะจับเวียงนี่เน่ มาดิ ต้องระวังไทแลนด์โอ้ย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 อาวุธมันครบมือเนี่ยมันครบเครื่องมากเลยไทแลนด์เนี่ย โอ้ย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 ขัดขืนขัดขืนขัดขืนก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยอะไรอะไรอะไร นี่เนี่ยโอ้เฮ้ยเอาเรื่องกันเนี่ยไทแลนด์มาดิเล่นแส้เลย ฮึดจ้านี่เนี่ย นี่ ฮึดจุ๊บ จับเหวี่ยงลงกับพื้น เข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยเฮ้ยไม่ถึงอ่ะ โอ้ยต้องระวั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 งต้องระวังอย่างมากเลยมาดิเอาเขาแทงเลย นี่แน่ ควงโชว์หน่อยควงโชว์ควงโชว์ มาเลยนี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แน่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  บอกเลยว่าแส้เนี่ยมันแรงมากเลยเอื้อ มานี่เลยจับเหวี่ยงแล้วกับพื้นอีกทีนึง นี่แน่ มาโชว์สำแดงเดชให้เขาดูอ้า เฮ้ย มีสวนกลับได้ด้วยสวยแล้วเฮ้ยมันแรงแน่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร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  combo ไม่ติดอะดิ combo ไม่ติดอะเฮ้ย อะไรอะไรอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรเหวี่ยงไปกับพื้นอีกทีนึง นี่แน่ มาสิ นี่ผลักไป ultimate มาเลยนี่แน่นี่นี่โอ้โห ฟาดไม่เลี้ยงเลยแต่ว่าเนี่ยโอ้โห ถึงกับตายเลย โหสุดยอดเลยกูดอนเนี่ย ไปที่ไหนอะโลกเขาก็จำหมด เพราะนี่คือสัตว์ประหลาดแส้ไงล่ะ เอาละและตัวสุดท้ายของวันนี้ก็ต้องเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างอุลตร้าแมนแจ็ค มากันเลย มาอุลตร้าแมนแจ็ค เราต้องเลือกสถานที่ที่ เอาที่ไหนดีนะ ปกติแล้วกูดอนไม่ค่อยไปโผล่ในน้ำหรอก ที่นี่แล้วกัน กลับมายังโลกเหมือนเดิมแล้วก็มาเจอกับอุลตร้าแมนแจ็ค มาแจ็ค ไม่ว่าอุลตร้าแมนตัวไหน จะจัดการให้หมดเลย สำแดงเดชกูดอนนี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้อเฮ้อโอ้ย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 เลย มาดิ นี่แน่ จะได้รู้ว่าใครใหญ่กว่ากัน มาเลยมาสิโอ้ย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  มันเจ็บนะมันเจ็บนะ ไว้มันเจ็บนะจ้ามันเจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะนี่แน่เหวี่ยงรถกับพื้นไปทีนึง เอาดิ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  มาดิ มาดิ เล่นขัดขาหน่อย ฮึดจ้า ฮึบนี่แน่ อะไรอะไรอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร ฮึดจ้าโอ้ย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  มาดิมาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มเต็มเลย โอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่องเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ยมันเจ็บ นี่แน่ นี่นี่แน่นี่แน่ ถอยห่างก่อนดีกว่า มาดิจะทำอะไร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 นอนทับไปทีหนึ่ง นี่แน่ เข้ามาใกล้ๆในระยะ สิเข้ามาสิเข้ามาในระยะของพี่สิจ๊ะ มานี่สิ คือจุ๊บ เวียงไปกับพื้น เหมือนมันรู้เนี่ยว่ามันต้องกะระยะห่างเนี่ยสำหรับเราเนี่ย เวลาสู้กับเรามันน่าจะรู้ ต้องกะระยะห่างนี่แน่ แต่ถ้าใกล้ขนาดเนี่ยก็โดนพี่สวนได้เลยจ้ะน้องนี่แน่นี่นี่หุย เฮ้ยแรงมากเลยอ่ะอุ้ยเฮือเฮือเฮือ ดับคาที่ โอ้โห เฮ้ย เจ๋งอ่ะ สุดยอด โอ้โห นี่มันสุดยอดสัตว์ประหลาดประจำเกม Ultraman Fighting Evolution ภาค 3 เลยนะเนี่ย โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม part หน้าผมก็จะมาเล่นเป็นน้องหนอนนะครับผมที่สู้กันไปในยกที่แรกนะครับผม โอเคครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็บ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับผม